สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมกู้ตะวันช่อง ออนซอน Channel นะครับ วันนี้ เราพบกับอีก หนึ่งวันของการเดินทางนะครับ เป็นวันหยุดนะครับ วันหยุดพักผ่อน วันอาทิตย์ครับ ก็จะพา ไปหาที่นั่งเล่นกันครับผม ยังไงก็ตามมานะครับผม บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากเลยครับวันนี้ เป็นช่วงปลายเดือนมิถุนายนครับ ครับเพื่อนๆ ด้านหลังที่ผมยืนอยู่นี้นะครับก็คืออ่า ร้าน กาแฟนะครับ Pimmy Cafe นะครับอยู่ที่อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้มาเป็นครั้งที่สองนะครับวันนี้ คนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเที่ยวชมบริเวณด้านในของร้านครับผม
รับขนมด้วยไหมคะ
ขอยังก่อนแล้วกันครับ
แปดสิบห้าบาท
ครับในส่วนของวันนี้ผมก็กิน อเมริกาโน่ครับ อเมริกาโน่ไม่หวานครับเป็นคั่วเข้มครับวันนี้ ก็จะลองชิมดูนะครับผม ตอนนี้นั่งอยู่กับพี่หมีนะครับ พี่หมี วันนี้มาอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับสองคน เขาไม่คุยกับผมเลยนะครับตลอดการสนทนา ไม่รู้ว่างอนอะไร นี่ครับ หมีกับหมู ตอนนี้ผมอยู่ที่พิมมี่คาเฟ่นะครับ พิมมี่คาเฟ่ บรรยากาศก็ ดีมากๆครับ สไตล์เขาใหญ่ ครับ ก็เปลี่ยนมุมนั่งไปเรื่อยครับมันมีพื้นที่ให้เราได้ สามารถนั่งชิลได้ครับที่ร้านแห่งนี้ Pimmy Cafe ครับผม นี่ครับผมก็นั่ง ชิลๆอากาศก็ถือว่าไม่ร้อนนะครับวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน บรรยากาศดีครับเหมือนอยู่ยุโรปเหมือนอยู่อิตาลีนะครับผม feel คล้ายๆเขาใหญ่อะไรพวกนั้นครับ ครับ ก็นั่ง relax ครับผม กาแฟก็ถือว่า รสชาติโอเคเลยนะครับ